อย่างเป็นทางการนะครับ ทางผมเนี่ยก็อยากจะอุ่นเครื่องกับพวกเรานิดนึงนะครับ ก็ต้องบอกว่าขอ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่น้องเกาะบุหลนเลที่เข้ามาประชุมนะครับ ในเรื่องของการ พัฒนาการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ประเภทโซลาร์โฮมแบบเติมเงินนะครับของเกาะบุหลนเล จริงๆแล้วผมกับทนายเนี่ยก็มีโอกาสได้มาเกาะบุหลนเลและบุหลนดอนเนี่ย หลายครั้งนะครับ โดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยบุหลนดอนทักเกาะเดียวเนี่ยเราไปทำงาน เรื่องพวกเนี้ยประมาณหกครั้งนะครับ ครั้งเนี้ยมาครั้งที่เจ็ด ซึ่ง พี่น้องเกาะบุหลนดอนเนี่ยก็ฝาก พลังใจมาผ่านทางผมนะครับ ว่า อยากจะให้พี่น้องเกาะบุหลนเลบุหลนเลเนี่ยได้ ใช้อุปกรณ์จากพลังงานสะอาดนะครับ เหมือนพี่น้องเกาะบุหลนดอนก็อยากจะให้ ประสบความสำเร็จในการประชุมนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การ ทำโครงการได้เหมือนเกาะบุหลนดอนนะฮะอันนี้ก็พี่น้องเกาะบุหลนดอนก็ฝากกำลังใจมาให้พวกเรานะครับ ทั้งบางนิรันดร์นะครับ บางธรรมนิตนะครับ
บางบอน
บางบอล นะฮะกสิยา กะตาหลายคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจพวกเราในการประชุมครั้งนี้นะครับ ก็อยากให้พวกเราเนี่ยตั้งใจค่อยๆเรียนรู้นะครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้เห็นว่า สิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเราเนี่ยมัน คิดว่าเป็นประโยชน์จริงหรือเปล่านะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมเนี่ยชื่อเปิ้ลนะครับ phirat Inphanich อยู่ กองศึกษาและพัฒนาโรงไฟฟ้าฐานนะครับทำงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน นะครับ กระทรวงพลังงานครับ สวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ แนะนำตัวด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทนายนะครับ ก็เป็น เรียกว่าผู้ก่อตั้งตัวองค์กรเพื่อสังคมที่ชื่อว่า Recharge นะครับ คือ Recharge เนี่ย ผมก็ทำงานกับทางทีมอาจารย์เปิ้ลของกระทรวงพลังงานเนี่ยที่หลายๆเกาะนะครับ เราเริ่มที่เกาะจิกจังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็มาที่เกาะบุหลนดอนที่นี่ แล้วก็วันนี้ก็มาที่บุหลนเลคือเราผมก็พยายามที่จะลงไปในชุมชนเนี่ย แล้วก็หาว่าที่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีขาดแคลนเรื่องอะไร มีอะไรที่ช่วยปรับปรุงเพิ่มเรียกว่าเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นได้เนาะ เราก็อยากที่จะลองปรึกษาหารือกันทำ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้มาคุยกันว่าไอการที่เราเข้ามาเนี่ย เรามีเงื่อนไขอะไรบ้าง เรามีการรวมกลุ่มอะไรยังไงนะครับ ราคาอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวจะได้ค่อยๆเล่าให้ฟัง รวมถึงอุปกรณ์ที่เราใช้จริงที่บุหลนดอนเนี่ย วันนี้อาจจะมีหลายๆท่านที่เคยไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่บุหลนดอนเนี่ย ก็ไปเห็นของจริงมาแล้ว วันนี้เราก็ยก ตัวอย่างย่อมๆนะครับ ที่บุหลนดอนมาแสดงให้ดูนะครับ
ครับ เกาะบุหลนดอนนะครับ ตอนนี้เขารวมกลุ่ม ดำเนินกิจการไฟฟ้า โซลาร์โฮมเนี่ยโดยชุมชนเพื่อชุมชนนะครับเกาะบุหลนดอนพี่น้องเราเนี่ยใช้ชื่อว่า กลุ่มพลังงานทดแทนและการออมเพื่อความยั่งยืนบ้านเกาะบุหลนดอนนะครับแต่ของเกาะบุหลนเลเนี่ยยังไม่ได้ตั้งชื่อพวกเราอาจจะได้มาช่วยกันตั้งชื่อนะครับว่าชื่ออย่างไรแต่ก่อนอื่นครับต้องขอ ตรวจสุขภาพ นะครับไม่ใช่โควิดนะครับสุขภาพทางด้าน ความมั่นคงด้านพลังงานที่เป็นอยู่ในปัจจุบันของแต่ละท่านแต่ละครัวเรือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือตารางนะครับผมอยากจะให้พวกเราเนี่ย ไล่ทีละบ้านเอาเอาเจ้าของบ้านหรือตัวแทนบ้านเนี่ย ทีละคนทีละคนนะครับ ใครจะพูดก่อนก็ได้แต่ได้พูดทุกคน เอาท่านแรกเลยครับยกมือแล้วบอกผมนะครับว่าชื่อนามสกุลอะไรคือทุกคนได้พูดหมดนะไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยงกัน
หมายเลขนี้ก็
อ่าเดี๋ยวทนายจะจด
ขอตัวตัวอย่างไหม
อ่าพี่พี่ตั้ม อ่าขอเสียงปรบมือพี่ตั้มหน่อยครับอ่า อ่ะท่านแรกครับ
ธานีครับธานีสิงห์ไทยครับ
ครับคุณ
บ้านเลขที่สามสามสิบเอ็ด
คุณธานี
สิงห์กาโลไทย
วรรณศรี
สิงห์กาโลไทยครับ บ้านเลขที่สามเจ็ดครับ
นามสกุลอะไรครับ
สิงห์กาโลไทย
สิงห์สโลไทย
สิงห์กาโลไทยสอเสือสระอีงองูขอไข่สระโอรอเรือสอสะอาดอากาศยอยักษ์
อ่า ครับ ตอนนี้แล้ว
บ้านเลขที่สามเจ็ด
อ่า
บ้านเลขที่สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดตอนนี้เราจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ โซนที่หนึ่งคือโซนมัสยิด บริเวณมัสยิด โซนที่สองคือ
พังกาน้อยก็ตรงแถวนี้ใช่ไหมครับ
แถวพังกาน้อย
ครับ
นะครับผู้ใหญ่อยู่โซนไหน
โซนตรงน้อยครับ
อ้าว